สวัสดีค่ะมากันลำบากไหม หลายคนมาไม่ทัน เพราะว่าไป มีกองโจรอยู่ข้างนอก ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ คือ หลังจากมีการเปลี่ยนประธานนปช ก็เลยมีคนอยากมาลองของถึงอิมพีเรียลเลย อาจารย์ไม่ทราบว่า ภาพมาแล้วยัง นะแต่ว่า ถ้าภาพ มาแล้วนะคะถ้ายังไม่มาเนี่ยนี่คือภาพที่เมื่อกี้มีคนมาเยี่ยมที่อิมพีเรียล นะทีนี้ เมื่อกี้เรียกทีมงาน ให้เอาภาพขึ้นเนี่ย อาจจะยังมาไม่ทัน อันนี้ก็อีกภาพหนึ่ง นี่ค่ะ นะก็คือ เป็นภาพที่เขามาเยี่ยมเอาล่ะภาพมาแล้ว หน้าจอข้างหลังมองไม่เห็นเลยค่ะ ต้องไปดูไกล อ่า ประเดี๋ยวภาพของอาจารย์ขอขึ้นจอหลังด้วย เราจะเห็นมี คนที่นำมา มีนายพุทธิพงศ์ปุณกันกับไอ้ลูกหมี ก็ เห็นไหมคะนี่ภาพที่อยู่ หน้า เชิงบันได เอาละค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้พี่น้องมาทันไหมเนี่ย ก็ ให้ผู้ชมทางบ้าน ได้เห็นภาพว่า มีคนมาเยี่ยมเยียนอยากจะมาต้อนรับประธานนปชคนใหม่จตุพรพรหมพันธุ์ มารออยู่เป็นชั่วโมงเลยแต่ประธานนปช ไม่ลงไปก็เลยกลับไปหมดแล้วค่ะ พูดถึง การเปลี่ยนประธานนปช การเปลี่ยนประธานนปชคนใหม่ปรากฏว่าสร้างบรรยากาศที่ตื่นเต้นทั่วประเทศไทยเลย นะ อันนี้ก็เป็นภาพที่พี่น้องเห็นอยู่แล้ว ทีนี้ ก็ขอฝากเรียนไปยังกองทัพ ว่า สิ่งที่ท่านเอามาผสมผส ระหว่าง คำพูดของโกติ กับคำพูดของจตุพรพรหมพันธ์ อันนั้นมันสับสนนะท่านประยุทธ์ จึงเป็นเหตุให้ท่านถูกต่อว่า อย่ามาโกรธ ประธานนปชคนใหม่เลย นะเพราะว่าท่าน เอาคำพูดโกติมาใส่ คุณจตุพรเขาไม่เคยพูดให้ใครไปยืมเงินจากแบงค์เลยมีแต่บอกให้เอาเงินไปฝากแบงค์เพื่อช่วยชาวนา เพราะฉะนั้นท่านเข้าใจผิด ท่านรู้จักนปชน้อยเกินไปนปช เป็นองค์กรที่พัฒนามา ท่านนับตอนทำรัฐประหาร มาจนบัดนี้ก็กว่าแปดปี องค์กรนปช และแกนนำนปช ส่วนมากมีวุฒิภาวะเพียงพอ ผ่านประสบการณ์ ในการต่อสู้ และรู้ว่า ควรจะพูดอะไร เพราะฉะนั้นที่ท่านใส่ร้ายป้ายสี ในเรื่องการปลุกระดม ในยามนี้ที่คุณหมอเหวงเมื่อกี้ต้องมามีการพูดย้อนเรื่องหลัง เพราะวันๆไอ้พวกที่นั่งรอมะม่วงหล่นน่ะ ไม่มีอะไรจะทำ ก็ไปพูดใส่ความย้อนหลังในอดีตเพื่อที่จะทำให้พวกนปชทั้งหลายและคนเสื้อแดงเป็นผู้ร้ายตลอดกาล ทั้งทั้งที่เห็นคาตาว่าปัจจุบันนี้ใครเป็นผู้ร้ายตัวจริงกันแน่ การเปลี่ยนประธานนปช ก็เปลี่ยนไปตามวาระ การทำงานของเรา เป็นการนำด้วยข้อที่หนึ่งหลักการทฤษฎี นำด้วยหลักการแนวทางนโยบาย อันที่สองเป็นการนำรวมกลุ่ม นั่นก็คือ ใช้การนำรวมหมู่ และแบ่งงานรับผิดชอบ โดยบุคคล เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนประธานนปช ไม่ได้มีผล ในทางที่ตรงข้ามกันอย่างที่หลายคนคิด นี่ไม่ใช่เรื่องของบุคคลแต่เป็นเรื่องของหลักการ และจำเป็นที่จะต้องทำงานด้วยการปรึกษาหารือกัน เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนประธานนปช สำหรับคนที่ทำงานโดยเฉพาะแกนนำ ตัวจริงที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา ก็จะเข้าใจ ว่า มันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้มีอะไรสะดุดเลย มันเป็นเรื่องที่ทำงาน ต่อเนื่อง อย่างราบรื่น อย่างมีระบบ เพราะเราเน้นหลักการ เราเน้นระบบ แต่คนที่ไม่มีวุฒิภาวะ จะเน้นบุคคล เพราะนั้น ของนปชนั้นแกนนำ ต้องมีผลงานทางด้านมวลชน ไม่ใช่ว่าเป็นคนของใคร แกนนำของนปช ต้องเป็นคนของประชาชนไม่ใช่คนของใครค่ะ และแบ่งงานกันทำตามความสามารถ ตามความถนัดนะคะเพราะฉะนั้น ความจริงไม่มีอะไรที่พิสดารเลย ในการเปลี่ยนประธานนปช แต่ว่า พวกกระต่ายตื่นตูมหรือพวกที่อยากหาเรื่องเรามันก็หาเรื่องพยายามหาเรื่องจนได้ เพราะนั้นนี่ก็ควันหลง ของการเปลี่ยนประธานนปช ประการที่หนึ่งกองทัพแสดงความรู้สึกไม่พึงพอใจ เราก็ขอแจ้งว่าการนำโดยหลักการนั้นของนปช เรายังยืนยันว่า นโยบายเรายังเหมือนเดิมก็คือใช้สันติวิธี และเป้าหมายในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงประเทศ ก็เป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ที่อำนาจเป็นของประชาชนไทยแท้จริงไม่มีสักคำว่าจะเปลี่ยนประเทศนี้เป็นสาธารณรัฐเลย แล้วมันก็หาเรื่องเรื่องผังล้มเจ้าว่าเรื่องอะไรบ้าง มันไม่มีสักคำ ที่จะบอกว่าประเทศนี้เป็นสาธารณรัฐ มันก็ยังใส่ความอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขยันพูดเพราะไอ้คนที่มันไม่มีอะไรจะทำมันก็ใส่ร้ายป้ายสีเราทุกวัน เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนประเทศเป็นระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่อำนาจอธิปไตยต้องเป็นของประชาชนไทยแท้จริงนี่คือเป้าหมายจริงแท้แน่นอนของนปชแดงทั้งแผ่นดินค่ะ รวมทั้งการเคลื่อนไหวสันติวิธี เพราะเรามีหลักการและเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องสันติวิธีเพราะเราต้องการชนะยังไงเล่า เราต้องการชนะ เราจึงใช้สันติวิธี เพราะนี่คือชัยชนะที่แท้จริง และนี่มันเป็นยุค ในปีนี้พศมีนี้แล้วเนี่ยคุณจะมาปิดประเทศเพื่อฆ่ากันแล้วแบบที่ตั้งบังเกอร์รอบกรุงเทพหรือยังไงประยุทธ์ พูดตั้งหลายหนก็ฟังไม่รู้เรื่อง บอกว่าขบวนนี้สันติวิธีสันติวิธีได้ยินหรือเปล่า และที่นั่งก็หน้าตาสวยๆทั้งนั้นเลยที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย สู้ตั้งแต่สาวมากจนสาวน้อยแล้ว <laughs> อาจารย์ธิดาอีกคนน่ะ เพราะนั้นอย่ามาตกใจ อาจารย์ธิดาก็จากสาวมากเป็นสาวน้อยก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นหนุ่มใหญ่เป็นหนุ่มน้อยมารับต่อไปเป็นธรรมดาค่ะ เอาละค่ะเพื่อสลับ ให้เห็นว่า ยุทธศาสตร์ของเรา ต้องการสร้างความเข้มแข็งของประชาชน ในอดีตที่ผ่านมานั้น เราเมื่อวานนี้ได้พูดแล้วว่า เราเริ่มต้นถูกคือเราวิเคราะห์สังคมได้ถูก และเรารู้ว่าใครคือมิตรใครคือศัตรู และเรารู้ว่าเราต้องต่อสู้ยืดเยื้อ กระบวนการสร้างความเข้มแข็งจึงเป็นกระบวนการที่เป็นเชิงรุกในแนวรับ ความจริงหลังจากที่เราชนะการเลือกตั้งหมายความว่ามีการเลือกตั้งสำเร็จ และมีพรรคการเมืองที่มาจากเลือกตั้งเป็นรัฐบาล ก็เป็นเวลา ที่สร้างความแข็งแรงให้กับประชาชน จึงไม่ใช่อยู่ในลักษณะ ที่เรียกว่ารับหรือถอย แต่ว่าการรุกจะไปอยู่ที่ขาของรัฐสภา นั่นก็คือในฐานะที่มีพรรคอยู่ในรัฐสภาและรัฐบาล ขาของฝ่ายประชาชนเสื้อแดง จึงถูกใช้งานน้อยหน่อย ดังนั้นขาของประชาชนเสื้อแดงพักหรือเปล่าไม่ได้พักเลย เราทำงาน สร้างองค์กรจัดตั้งทั่วประเทศ บ่มเพาะผู้ปฏิบัติงานใหม่ มีแกนนำใหม่ๆเต็มไปหมดทั้งประเทศเปิดโรงเรียน มีแกนนำเป็นคณะกรรมการตั้งแต่หมู่บ้านตำบลจังหวัดอำเภอ แต่ไม่มีความจำเป็นต้องไปประท้วงรัฐบาลเพราะรัฐบาลเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนใช่ไหมคะ ดังนั้นบทบาท ด้านรุก จึงเป็นบทบาทของขาในรัฐสภา แต่พบว่า บทบาทด้านรุกนั้นบางครั้งก็อาจทำไม่ถูกใจพวกเราบ้างเพราะพวกเราก็เร่งไปสิไปสินะแต่ยังไปไม่ได้ลำบาก แต่ว่าขาของประชาชนนั้นเตรียมพร้อมตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ในเวลาไหนใช่เปล่าพี่น้อง และเมื่อเราพบว่าขารัฐสภา มีอันเป็นไปว่าจำเป็นที่จะต้องยุบ เราก็มาตั้งหลักใหม่ตอนนี้ก็คือขาประชาชนสองขาเลย เพราะว่าขารัฐสภานั้นถูกยุบไปแล้ว แต่ว่าอย่างไรเสีย เราต้องให้กำลังใจ รัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรี ที่ขนาดล้มก็ยังทำให้คนถูกหวยกันทั้งประเทศ ขอให้กำลังใจนายกรัฐมนตรี ขอให้กำลังใจคณะรัฐบาลทั้งหมด ที่ท่านมีความอดทน การดำรงอยู่ของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง จนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งเป็นปมเงื่อนสำคัญที่สุดของการรักษาระบอบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นพี่น้องปรบมือให้กำลังใจดังๆสำหรับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาล ประชาชน กว่า ยี่สิบ ล้านคน เขาไม่ใช่อันธพาลการเมือง แต่เขามุ่งมั่นว่าประเทศนี้ จะต้องมีการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยให้ได้เขาฝ่าดงตีนมาเลือกตั้ง ยี่สิบ กว่าล้านคนเห็นหรือเปล่ากปปสนายสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะฉะนั้นอย่ามาคุยเรื่องมวลมหาประชาชนมีมากจริงก็ลงเลือกตั้งสิ ก็เพราะรู้ว่าแพ้เลือกตั้งทุกครั้ง จึงมาหาเรื่อง เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องพูดเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง อาจารย์ธิดามีเวลาไม่มาก แต่ เมื่อกี้คุณหมอเหวงพูดถึงการย้อนอดีตที่ถูกใส่ร้ายป้ายสี เราก็จำเป็นต้องพูดไปเรื่อยๆเพราะมันก็พูดของมัน ใส่ร้ายเราอยู่ทุกวัน ดังนั้นเราก็ต้องเอาความจริงมาพูดอยู่เรื่อยๆบางวันอาจจะต้องเอา วี ที อาร์ รุมยิงนกในกรงเหตุการณ์หน้ารามเหตุการณ์หลักสี่มาเปิดให้พี่น้องและประชาชนดูเป็นระยะสำหรับทีวีเสื้อแดง เพราะมันใส่ร้ายป้ายสีเราตลอดนะคะ แต่อาจารย์ธิดาจะพูดถึงอนาคตที่มันกำลังหลอกลวง นั่นก็คือการนำเสนอคำว่าปฏิรูปการเมือง การนำเสนอคำว่าปฏิรูปการเมือง ประหนึ่งเป็นภาพงดงามที่มันมีการนำเสนออ้างว่าประเทศนี้ต้องปฏิรูปการเมือง เราขอย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นเรื่องโกหกเหลวไหลหลอกลวงของสุเทพเทือกสุบรรณ รวมทั้งอำมาตย์ อาจารย์ธิดาถามคำเดียวอ่ะ ไอ้พวกนักวิชาการทั้งหลาย ที่ไปทำปฏิรูปการเมืองให้สุเทพเทือกสุบรรณตอบมา คำถามคำเดียวประโยคเดียวคือ พวก เรียกมันว่าอะไรดี คือพวกเรามันพูดจาเพราะ พูดหยาบไม่เป็น นะจะเรียกพวกมึงก็ <laughs> เอาว่าเราให้เกียรตินักวิชาการจำนวนหนึ่ง พวกคุณทั้งหลาย พวกคุณและมึงทั้งหลาย เอาอย่างนั้นแล้วกัน พวกคุณและมึงทั้งหลายตอบมาสิ ว่าที่มึงและคุณทั้งหลายที่ทำกันอยู่เนี่ย พวกมึงต้องการการเมืองการปกครองระบอบอะไรบอกมาเลย การทำการปฏิรูปประเทศ สิ่งสำคัญที่สุดจะต้องบอกว่า ประเทศนี้ จะปกครองด้วยระบอบการเมืองอะไร แต่พวกมึงและไอ้พวกคุณไม่มีใครตอบคำถามนี้เลย ไปพูด เรื่อง ความเหลื่อมล้ำยากจน เขารู้กันมาตั้งนานแล้วไปพูดเรื่องกระจายอำนาจ ไปพูดเรื่องปฏิรูปตำรวจ สิ่งที่พวกมึงหรือคุณเนี่ย ไม่ยอมพูดเลยก็คือมึงจะเอาการเมืองระบอบอะไรบอกมาเลย แต่เราพูดชัดๆพูดครั้งที่ห้าหมื่นห้าแสนแล้ว ว่าเราเอาการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยแต่เอาแบบสากลนะ ไม่ใช่เอาแบบไทยๆเอาแบบสากลเอาแบบที่หนึ่งคนมีสิทธิ์หนึ่งเสียงทางการเมืองเท่ากันได้ยินหรือเปล่า ถ้า ไม่ ยอมรับเรื่องนี้ บอกมาตรงๆเลยว่าจะเอาการเมืองระบอบอำมาตย์ จะเอาการเมืองระบอบเผด็จการ จะเอาการเมืองระบอบเทพเทือก บอกมาเลยสิ ถ้าเป็นลูกผู้ชายพอบอกมาเลย อย่ามาทำหลอกลวงแขวนป้ายประชาธิปไตย แต่น้ำใสใจจริงไม่ใช่ แต่เพียงแต่บอกมาว่าไม่ยอมให้หนึ่งคนมีสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากัน ก็เท่ากับพวกมึงหรือคุณเนี่ยบอกแล้วว่ามึงไม่เอาระบอบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นอย่ามาพูดเรื่องปฏิรูปประเทศ เพราะ คุณต้องบอกมาก่อน ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ภายใต้การเมืองระบอบอะไร คุณจะทำเศรษฐกิจ ระบบอะไร สังคม ระบบอะไร เอาอยากจะรู้ดูของนปชเลย สไลด์มาเลย เรานักเลงจริง นะเราบอกตรงๆว่าเราจะเอาอะไร สไลด์มาเลยว่าเป้าหมายประเทศไทย ถ้ามาข้างหลังนะคะ เป้าหมายประเทศไทย การเมือง ระบอบประชาธิปไตยมาแล้วใช่ไหมคะ อ้าวไม่ไม่ได้ การเมืองอาจารย์ต้องยืนหันหลังอยู่ดี เอาเอียงนิดๆแล้วกัน การเมือง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนไทยอย่างแท้จริง บอกมาสิว่า ไอ้การเมืองของพวกปฏิรูปของกปปส และนักวิชาการ เอาแบบนี้หรือเปล่า นี่เป็นประโยคสำคัญที่สุดแล้วอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีอีกว่าเราจะเอาสาธารณรัฐ เศรษฐกิจ เราเอาทุนนิยมเสรี แต่มีการวางแผน ไม่ใช่ทุนนิยมเสรี ที่ ในที่สุดแล้ว ก็กลายเป็นว่าเกิดช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยมาก จึงต้องมีการวางแผน เพื่อแก้ความยากจนลดความเหลื่อมล้ำและสร้างรัฐสวัสดิการอย่างมีขั้นตอน เห็นไหมคะ เอาละค่ะ เพราะฉะนั้น พี่น้องสังคม สังคมเนี่ยนะ อันนี้ก็ไม่ไม่ทำงาน สังคม ความคิดเสรีนิยม โดยมีหลักการเสรีภาพเสมอภาคและภราดรภาพ ที่สำคัญคือหลักนิติธรรมและความเท่าเทียมกัน เราจะเห็นว่า นี่คือเป้าหมายของเรา ซึ่งดำเนินมาจากแนวทางนโยบายที่เราได้เขียนไว้ เพราะฉะนั้น เราประกาศชัดๆว่าการเมืองของเรานั้น ที่สำคัญคือข้อ หนึ่งจุดสอง ให้สิทธิเสรีภาพความเสมอภาคเป็นหลักการสำคัญ อันนี้เลยไม่ทำงานเลย นะ เศรษฐกิจเป็นเศรษฐกิจเสรีมีการวางแผน วางแผนเพื่อขจัดความยากจนแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำแล้วเข้าสู่รัฐสวัสดิการอย่างมีขั้นตอน ตามไปเลยค่ะเร็วๆนะ เศรษฐกิจที่มีการปรับโครงสร้าง ส่งเสริมพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขัน ทั้งด้านเกษตรด้านพลังงาน ด้านอุตสาหกรรม ด้านเงินบริการที่สอดคล้องกับประเทศและเป็นผลประโยชน์กับประชาชน นะ ต่อไปเลยค่ะ เศรษฐกิจที่ส่งเสริมความมั่นคงทางอาหารพลังงานและสิ่งแวดล้อม ข้อสาม เราพูดการเมือง เราพูดเศรษฐกิจ เราพูดเรื่องสังคม สังคมความคิดคือเสรีนิยม หลักการก็คือยอมรับความแตกต่างทางความคิดอุดมการณ์ เชื้อชาติศาสนาสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยสันติไม่ต้องฆ่ากัน พี่น้อง คิดว่า ข้อนำเสนอที่นำเสนอนี้ ถ้าพี่น้องคิดว่าพี่น้องพึงพอใจพี่น้องปรบมือให้ด้วย เพราะฉะนั้น เรา เราไม่มีเวลาที่จะพูดกระบวนการสู่เป้าหมายมั้งคะนะ ถ้ามาทันก็มาเลย กระบวนการสู่เป้าหมายข้อที่หนึ่งที่พวกเขาไม่พูดเลย ก็คือ การปฏิรูปการเมือง จริงๆแล้ว สิ่งที่พรรคเพื่อไทย เมื่อเข้ามาแล้วได้ลงมือทำข้อหนึ่งการปฏิรูปประเทศก็คือคุณต้องปฏิรูปการเมืองคือต้องแก้รัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์แท้ก่อนใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณต้องแก้รัฐธรรมนูญ คุณต้องปฏิรูปกฎหมาย และแก้ไขกลไกความยุติธรรมทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นระบบตุลาการและองค์กรอิสระค่ะ เพราะฉะนั้นในการปฏิรูปประเทศ ต้องปฏิรูปการเมืองก่อน และการปฏิรูปการเมืองนั้น ถ้าคุณขัดขวางการเลือกตั้ง ถ้าคุณขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เท่ากับจบกันคุณไม่ได้ยอมปฏิรูปประเทศเลยใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราเอาไว้ อีกทีหนึ่งเนื่องจากเวลาของเรามีจำกัด แต่อาจารย์ธิดาอยากจะส่งสารมายังสังคมไทยทั้งหมดว่า กลุ่ม กบฏกปปส องค์กรอิสระที่มีการนำเสนอ ว่าให้มาเจรจากัน หรือกระบวนการยุติธรรมในประเทศที่ทำทำกันอยู่เนี่ย คนเหล่านี้แท้จริงแล้วต้องการโค่นล้มระบอบประชาธิปไตยค่ะ คุณแน่จริงคุณบอกมาสิ ว่าคุณต้องการการเมืองระบอบอะไร แต่ถ้าคุณบอกคุณก็ต้องการการเมืองระบอบประชาธิปไตย ไอ้ที่คุณทำอยู่นี้เนี่ยมันไม่ใช่การ สร้างการเมืองระบอบประชาธิปไตยแต่มันคือการทำลายคนเขาเห็นทั้งโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้น จึงต้องการส่งสารมาบอกว่านปช มีหลักการ มีแนวทางนโยบาย มีการนำรวมหมู่และนำด้วยหลักการ อย่ามาใส่ความ อย่ามาใส่ร้ายป้ายสี เราต้องการความเท่าเทียมทางการเมืองและความยุติธรรมเท่านั้นเองให้กับประชาชนไทยไม่ได้หรือยังไง เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาใส่ความนะคะ ก็ เนื่องจากเวลาหมดก็ขอให้เอาภาพของ ญี่ปุ่นขึ้นมาเลยนะคะเพื่อให้พี่น้องได้ดูว่าในต่างประเทศก็มีการ ทำงานในเวลาเดียวกันขอเพียงแต่ภาพเท่านั้นเพื่อให้พี่น้องดูแล้วก็เดี๋ยวก็พบกับ แกนนำคนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ